อ่าสวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องสีชัยไลฟ์สไตล์มอครับวันนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สามนะสำหรับ My Cactus นะครับก็วันนี้ หลังจากที่เรา ปรุงดิน ผสมดิน <coughs> โอ้โห <coughs> อ่า เราก็ผสมดินนะฮะแล้วก็เปลี่ยนดินให้ Cactus ไปแล้วนะฮะ ใน อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สามนี้เราก็จะมา นี่ฮะ ประกอบโรงเรือนนะเป็นโรงเรือนหลังแรกของเรานะฮะก็ เก้าร้อยกว่าบาทแปดเก้าร้อยนะฮะสั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ โอเค ไม่รอช้าไปเลยครับ อืม ของเยอะนะครับ เพียบ เดี๋ยวนะ มันมีแกะอีกทางไหม อือฮึ อือฮึ ตัดนี้เลย จะได้ดูกัน ฟึบ มา ฟึบ นี่ โอเค เก็บมีดก่อนฮะ นี่ โหไงคู่มือ คู่มือวะเนี่ย มันเยินอย่างเงี้ย มีคู่มือหนึ่งหน้ากระดาษให้ฮะ ก็อันนี้เออ อันนี้ก็เป็นชั้น นะครับไม่ใช่เธอ ชั้นฮะ เหล็กก็ตามสภาพฮะเป็น ลวดนะฮะสี่ชั้น สี่ชั้น ก็วัสดุเป็นพลาสติกนะฮะมีพลาสติก นี่พลาสติก ก็ ฐานเป็นเหล็กเป็นหลังคาเป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็มีผ้าใบคลุม ผ้าใบคลุม โอเค ไม่รอช้า แล้วก็มีคู่มือด้วยฮะ คู่มือแค่หน้าเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะประกอบได้ไหมฮะ น่าจะไม่ยากฮะเพราะว่า ตามรูปแล้วก็ นี่ แบบนี้ เนาะ เดี๋ยวไปทำแบบนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับไปเลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ โครงสร้างของ โรงเรือนแคคตัสนะฮะที่ผมซื้อมานะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม ชั้นก็เป็น ลวดนะฮะเอาจริงๆก็ไม่ได้แข็งแรงมากแต่ก็พอน่าจะเอาเอาอยู่ อาจจะต้องหาอะไรมา ลองสักชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้นะก็เป็นพลาสติกนะฮะ ก็แข็งแรงอยู่ใช้ได้ นะตรงนี้เป็น เหล็ก เป็นอลูมิเนียม พรีเนียมนะฮะ นะโครงสร้างก็ประมาณนี้ เนาะ ใช้ได้อยู่นะครับก็ทั้งหมดสี่ชั้น นี่อ่าก็ชั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการคุมผ้าใบนะฮะ นี่เป็นผ้าใบ นี่ผ้าใบนะฮะ ไปไปดุมคุมผ้าใบกันเลย ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ นะฮะคุมผ้าใบนะฮะของ โรงเรือนนะครับ นี่ ก็จะมี หน้าต่างให้เราฮะ ไว้ service ต้นมงต้นไม้อ่าผูกแน่นอีกนะฮะ นี่เห็นไหมคุม นะฮะมีหน้าต่างไม่ใช่หน้าต่างที่ประตู ก็มีซิปล็อกนะฮะนี่ซิปล็อก สองด้านเปิดนะฮะล็อกขึ้นมา แล้วก็มีข้างๆก็มีหน้าต่างให้เรานะฮะ นี่เป็นติดตุ๊กแก เนาะก็อันนี้เป็นมุ้ง นี่ผูกได้นะฮะเป็นมุ้งนี่ เป็นมุ้งตะแคงตะแกรงกันแมลงฮะมีสองด้าน นี่นะ เนาะก็เปิดไว้รับลมจะได้ไม่อบนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจัดวางนะฮะ ผมก็จะว่าจะวางตรงนี้นะฮะนี่ ระหว่างตรงนั้นนะฮะตรงต้นกระถางนั้นกระถางขวามือกับ กระถางซ้ายมือตรงหินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ไผ่นั้นออก เพราะว่าช่วงอันเนี้ยเป็นช่วงที่ รับแดดทั้งวันนะครับ แล้วก็เราอาจจะทำหลังคาให้มันนิดนึง คุมสแลนให้นะครับ จะได้ให้เจ้าเด็กๆพวกนี้นะฮะไปอยู่ในโรงเรือนครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูตอน ติดตั้งที่จริงนะฮะแล้วก็การยึดให้มันอยู่กับที่นะฮะจะทำยังไงให้มันยึดอยู่กับที่ ไม่ให้ลมพัดปลิวกระจายไปนะฮะเผื่อฟงเผื่อฝน โอเคครับ ไปครับลุย ตอนนี้กำลังตอกสมอบกนะฮะ อ่าตรงนี้ฮะ เรียบร้อยครับ สำหรับ โรงเรือนของเราน่าอยู่ เออ อุ้ย แหม นี่ครับน่ารักไหมครับ โรงเรือนหลังน้อยๆถ่ายอยู่ปะเนี่ย โอ้ยไม่เป็นหัวหน้ามืด โอ้ย ต่อไปถ้าจะเป็นการทดสอบนะฮะ การกันฝนเราทดสอบโดยการใช้นี่กระดาษนะฮะ ใส่เข้าไปในนี้ สอง สามชั้น เสร็จแล้วเราก็ปิดนะฮะ แล้วเราก็เล่นสงกรานต์ครับ ฝนอันนี้อาจจะแบบไม่แรงมากนะแต่ก็ พอได้นะฮะ
ต้องฉีดข้างบนสิ
มีฉีดข้างๆเนี้ย จริงๆก็เอาสายยางใหญ่มาฉีด
ไปฉีดข้าง
แต่นี่ ลองฉีดดู เนี่ยฉีดข้างๆเนี้ย ฝนสาดข้างๆว้าบ เห็นไหม ฝนตกพรำๆก็ได้อยู่ ประมาณนี้ฮะ ถ้าตกไม่แรงก็พอได้ตกแรงๆก็เดี๋ยวรอดูอีกที แล้วก็มาลุ้นกันว่าเป็นไงนะฮะ เป็นไงฮะ แห้งไหมฮะ โอเค ทั้งสามใบแห้งหมดนะครับ ก็ การกันน้ำก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับเอาตะแกรงพลาสติกมา ปูอีกชั้นหนึ่งนะฮะเพราะว่าจะได้วางต้นไม้ง่ายๆ
ทำไมอันนี้มันกระเดิดอ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนถาดใหม่อะทำไม
ไม่เป็นไรก็รัดรัดกลับไปนั่นไปเถอะ เดี๋ยวเอาลวดรัดกลับนั่นไปดิ ทำมาล่างก่อนจะรัดให้ เนี่ยฮะเราก็เอาตะแกรงมารัดเอ้ยไม่ใช่มารัดมาวาง ลวดรัดนะฮะจะได้เวลาวางต้นไม้ต้นเล็กๆแบบเนี้ย เนี่ยต้นอย่างเงี้ย เนี่ยวางปุ๊บนะอยู่มันไม่กระเดิดเห็นไหม แจ่ม
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ โรงเรือนแคคตัสหลังน้อยๆของเรานะฮะ นี่ น้องๆก็มาอยู่ในนี้กันหมดแล้ว ฮะตอนนี้มีสองชั้นนะฮะ ที่ เต็มอยู่ ชั้นที่สามชั้นที่สี่ข้างล่างนี่เดี๋ยวชั้นนี้เดี๋ยวมีเป็นพวก มะพร้าวทะเลทรายนะครับ นี่ ก็เรียบร้อยนะฮะ สำหรับโรงเรือน วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับโรงเรือนแคคตัสนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะ อี พี ต่อไปเราจะมา เพาะเพาะเมล็ด <laughs> เพาะเมล็ด Cactus กันนะครับตอนนี้ เมล็ดมาถึงแล้วนะฮะอีกสักครู่รอกันสักหน่อยนะฮะไม่ต้องกลัวฮะคอนเทนต์แน่นๆนะสำหรับ Cactus นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย